สวัสดีครับวันนี้มาดูคลิปเกม Rise of Eros กันต่อนะ ตีหอ คลิปที่แล้วค้างไว้ชั้น37มาแก้ตัว ถ้าเห็นหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้นะว่า แอดผ่าน แต่มาดูว่าผ่านแบบไหน รอบนี้ไอ้พวกมอนตีแรงมาก มอนหญิงสาวเนี่ย ยิงเข้าไป ทีมแอดก็ ไม่ได้สมบูรณ์มากหรอก ก็มีเท่าที่มี จะรอดแบบไหนอะ ฮิว2ต่อ ต้องรีบปราบตัวหนึ่ง อุ้ย ตีแรงและตีเบิ้ล ไม่ตาย อุ้ยไม่ฮิวเว้ย แต่สร้างเกาะ ดอกนี้แหละ เหลือตัวเดียวละ ยิงเข้าไป โอ้ยเกือบเต็ม อุ้ยไม่ฮิว งี้ เอาเว้ย เรียบร้อย เวฟ2หนักกว่า ตัวฮิว2ตัว เหมือนเดิม โอ้โห ขนาดตัวแม่ชีนะเนี่ย เลือดลดขนาดนี้ ถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ เอาเว้ยไปหนึ่ง ตัวไหนดีไอ้ฟ้าละกันตัวฮิว มาเราฮิวบ้าง สร้างเกราะ ปราบไอ้ตัวฟ้าก่อน อุ้ยมันไม่ฮิว แม่ชี โดนเน้นๆอ่ะ จะสภาพไหน โอ้โหฮิว นั่นไง ถ้าไม่ใช่ตัวแม่ชีโดนนี่ เลือด เกินครึ่งหลอดอ่ะ ตีได้เบามาก อยากได้ตัวตีแรงนะแต่ <laughs> เนี่ย โอ้โหสภาพ มา โอ้โหติดคริแตกเลย เอาไว้ยื้อหน่อยแม่ชี มาฮิว วิเธอนี้มันไม่ตี ลำบากมาก แต่ก็ต้องสู้แหละ มีแค่ไหนก็แค่นั้น อัดเข้าไป อุ้ย งานงอก ต่อลมหายใจหน่อย ฝั่งนั้นฮิวโคตรแรงเลย ใครเห็นก็ว่าไม่น่ารอดใช่ไหม เดี๋ยวรอดูรอดแบบไหน ดึงมาก่อนที่จริงอยาก ตีให้ขิดไปเลยนะ พอเหลือมันไว้มันก็หิว ไม่ไปอีก ไอตัวนี้ไม่ต้องหวังพึ่งตี หิวอย่างเดียว โอ้เฮ้ยทำไมได้เบิ้ล เศษดิ เอาได้เบิ้ลเฉยอะ โชคดีไว้เรา พอได้มั้ง ตัวฮิวก็อยู่ นั่นแหละ เอาเว้ย เสร็จเรียบร้อยอะ พิชิต37ได้แล้ว เอาเว้ย อีกไม่ไกล คลิปช่วงนี้ ไมค์แอดขัดข้องนะ เอ้ยไม่ใช่ไมค์ขัดข้องขออภัยเสียงเกมอ่ะขัดข้อง อันนี้ก็เลยใส่เป็นซาวด์แทร็กละกัน อันนี้เปิดกระชานะ หนึ่งโควต้า ต้องเหมาตู้อ่ะ มาลุ้นว่าได้ตัวอะไร SSR คำนี้ใครคุ้น If my lord will it I'm at your service โอ้ยบันท้ายมาเลยฮะ ต้องรู้จักแล้วแหละตัวนี้ น้องอาลานานะ Devil Cheesecake ก็ เอามาทำ3ดาวพอดีอ่ะแถมอีกหนึ่ง เผื่อได้ซ้ำ แม่ อย่าหวัง ขำๆพอ ขำไม่ออกอะ เกลือ มา เพิ่มดาวให้น้องกันแม่อยากทานเซนนะ ตอนนี้ตัดสินใจอยู่จะทานเซนให้ใครก่อน มีดาร์คเคาเทส <laughs> เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกัน อัพดาวก่อนนี่3ดาว ก็เก่งขึ้นหน่อย cooldown ไอ้ skill ultimate ก็เหลือแค่ cooldown 3 turn ก็เร็วขึ้น อันนี้นะ นี่แหละสำคัญ มา ชั้น38ต่อ มีการ rotation นิดหน่อย up level ตัวละคร แล้วก็นิดๆหน่อยๆนะ จะสู้ยังไงอะ ก็ คลิปช่วงนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องเสียงนะ ตีไม่เข้า ถ้าตีเข้านี่บรรลัยอะ ไอตัวตี ตีหนักทุกตัวแต่ไอตัวสีชมพูจะหนักกว่าเพื่อน ต้องรีบปราบก่อน เรียบร้อยอะเบาขึ้นหน่อย ไอ้สีฟ้าตัวฮิว มา อันนี้ปล่อยออโต้ดู โอ้ยฮิวเว้ย ยิงเข้าไป ไอตัวนั้นล่อเหรอ อุ้ย ถ้าตีเข้านี่บันเทิง ตีแรงและตีซ้ำ เอาเว้ยเรียบร้อยอะ เหลือตัวฮิวกับตัวดึงเหรอ มารีบสู้หน่อย เดี๋ยวมันก็ฮิวอีก นาน โอ้โห ชีวิตลำบาก ไอตัวโจมตีแอดก็ไม่ค่อยได้เว้ย ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ สงสัยต้องเก็บเหรียญ ไอเกลือส้ม เอาไว้แลกตัวรูปเสือถ้ามันวนมาใหม่นะ ยิ่งขาดแคลนยิ่งไม่ให้นะเกมเนี่ย มัน ดูแบบจิตจิต มา ก็สู้ได้ สู้ได้แหละ <laughs> หน้าปกคลิปก็เฉลยแล้ว อ๋อไม่เข้าเว้ย อย่างนี้สบายหน่อย ยังไม่ไปอีก รีบเผด็จศึกได้แล้ว โห อุ้ยสร้างก่อนแล้ว เอาเว้ย กระตีดเดียวไปเถอะ นั่นแหละ เอาเวฟ2เป็นไง อุ้ยไม่มีตัวฮิวนะ แต่มีโจมตี2ตัว อุ้ย อันนี้แอดพลาด น่าจะให้แม่ชี เผด็จศึกไอตัวเลือดน้อยก่อน ผมไม่น่าเลย อันนี้พลาด เฟล เฟล งานงอกแล้วครับ มาดู จะรอดแบบไหน อ่ะ ฮิวก่อน โอ้โห โอ้โห เบิ้ลด้วย ถ้าจะไม่รอดอะ เรียบร้อยเลยอะ โอ้โห โคมาทีมแอด ใครเห็นก็ว่าไม่รอด แต่รอดเฉยอะ มาดูวิธีรอด เอาแล้วเว้ย ได้ลุ้นหน่อยๆ อุ้ย ตอนนี้เหลือแต่ตัวบางๆทั้งนั้นเลย มาฮิวต่ออายุหน่อย อุ้ยเบิ้ลเรียบร้อยเลย เอาเว้ย เรียบร้อยเผด็จศึกฮะ ชั้น38เอาจนได้ มาตอนนี้เสียงกลับมาปกติแล้ว ชั้น39ต่อนะ มี rotation นิดหน่อย เปลี่ยนตำแหน่ง เล็กน้อย ตัว heal 2ตัว อ่ะ เปิด ulti ก่อน ยัด ulti ไปเลย ปราบตัวชมพูก่อนแล้วกัน อุ้ยไม่เข้า ถ้าเข้านี่บันเทิงเลย อุ้ยโอ้โหย โอ้ย skill ลดเลือดนะ เอาเว้ย ไปหนึ่ง ตัวไหนดี เขียวแล้วกัน สร้างเกาะด้วย มา อันติ ปาบ อุ้ยมันไม่ตีไอ้ตัวนี้ตีเว้ย อุ้ยตัวนี้ก็ตี เกินครึ่งหลอดแล้ว ยุ่งละ ยิงอัด โอ้โหย ไม่เข้าเว้ย โอเครอดยังรอดอยู่ ยังไม่ไปอ่ะอุมันฮิว อันติ ยิงเข้าไป สู้เท่าที่ได้เรียบร้อยอะ ตอนนี้เหลือตัวฮิวล้วนๆเลย ตัวฮิวที่เหมือนเป็นตัวแท้งด้วย มันอึด ลำบาก มา เอาให้ได้ ยิงอันติ ถ้าไอตัวปืนฉีดน้ำได้สัก3ดาวนิด น่าจะโอเคมาก อึดขึ้นแหละ ตอนนี้ไม่มีดาวไง ก็เลยบาง พอถูไถ ยิงอัด หิวไหมเนี่ย ไม่หิวฮะแต่เกาะแทน ยิงแรงๆหน่อย โอ้ฝั่งเราหิวเอ้ยฝั่งมันก็หิว เอ้ยไม่ต้องหิว ลำบาก เฮ้ยมันไม่หิวเว้ย อันนี้หิวแน่นานโอ้โห เลือดฝั่งเราเต็มหลอดนะแต่ แม่ ล้มมันยากอะ หิวไหมเนี่ย ไม่หิวนะ เอาเว้ย อุ้ย อุ้ย ไม่ไปอีกอ่ะเรียบร้อย เหลือตัวเดียว โอ้โห เหลือ30ประมาณ30 เทิร์น เวฟ2ยังไม่มาเลย จะรอดยังไง โหฮิวอีกแล้ว ยิงไปเลย ไม่ฮิว เสร็จเลยฮะ เรียบร้อยอะเวฟ2ไม่มีตัวฮิวนะ เอาเว้ยเอาไอตัวแดงนี่ก่อนเลย มารอบนี้ไม่พลาดฮะ เรียบร้อยอะ สบายขึ้น เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวชิปเหยแล้วอะ ตัวฮิวไปแล้ว ไม่เหลือฮิวละตอนนี้ ต้องตีอย่างเดียว มีแม่ชีฮิวตัวเองเป็นคนเดียว ยัดเข้าไป เอาเว้ย ดีนะที่มันไม่หิวอ่ะโอ้ถ้าหิวนี่จบเลยนะ มาวัดกันที่ความแรง มา เอาเว้ย ได้ลุ้นหน่อยมา อันติมา ทำไมไม่ไปเลย เบิ้ลสิโอ้โหไม่เบิ้ลด้วย อ่ะดึงมาก่อน อ่ะเรียบร้อยอ่ะ เหลือตัวเดียวละลุมอ่ะ โอ้ย ไม่มีเพื่อนแล้วเอง ต้องรอดแหละ เอาฮะปิดด้วยอันติ นอนไปซะ ชั้น39พิชิตเรียบร้อย โอ้ย โคตรลำบาก มา ขั้นกลางด้วยกระชา ตัวส้ม10ใบ เปิดเลย เกลือไหมเนี่ย ขอตัว อารานาเถอะเว้ย ได้ไหมเนี่ย เริ่มได้กลิ่นตุตุ กลิ่นเหม็น <laughs> เหม็นเกลือ โอ้โห โอ้โห จบแล้ว มา ก็มีแค่นี้ก็สู้แค่นี้ปะ โอ้ยชะตากรรม ไม่มีตัวฮิวนะเวฟหนึ่ง วัดกันที่ความแรง ยิงเข้าไป โอ้โห skill ลดเลือด เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ห้ามเสียตัวไหนไปก่อนนะ ถ้ามีใครไปก่อนนี่ลำบากเพื่อนแน่ มาไอตัวสีชมพูก่อน ตีแรง ยื้อไปก่อนนะดาร์คเข้าเทส โอ้โหเลือด ตลอดนี่ ดวงเธอดีมากอะ รอดไหมเนี่ย เอาไอ้ตัวนี้ไม่รอดนะ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายใช่ไหม โอ้ย สภาพนี้ ถ้าเป็นคนอื่นว่าไงอะ กดออกใช่ไหม <laughs> แอดไม่ยอมอะ ขอดูให้สุด ไหนเมื่อยังอยู่อะดิ้นต่อไปอะ โอ้โห โอ้โหดีไม่เบิ้ล ไปได้แล้ว เฮ้ย เออ ดีเฉลี่ย ถ้ามันตีซ้ำไอตัวฟีนิกซ์นี่ เรียบร้อยอะ เอาไว้ได้ลุ้นหน่อย เอาละเอง โดนลุม เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลก็เสร็จดิ เอาดิ เอาเว้ยลุ้น wave 2 wave 2เจอ3ตัวใหม่ประจำอีเวนต์ นี่ นางเหาะ เหาะทุกตัว โอ้ย ตัวไหนก่อนดิ โอ้ลืมไปว่ามันใช้ skill ดึงโอ้โห เสีย ulti เลย อ่ะฮิวก่อน รับ damage โอ้โห ulti เสียเปล่าจริงๆนี่ตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหอิทธิฤทธิ์แรงมาก หิวไหม ไม่เหลือโอ้โห ชะตากรรม ลำบากทวีคูณ แสงสว่างนี่ ลิบหลี่ แต่ก็สู้มา อันตีมาอุ้มยังไม่มาเว้ย โดนฮิวแน่ดูทรง โอ้โห อันตีมายังอะมา skill 2ไปก่อน เฮ้ยฮิวบ้าง ฮิวได้น้อยมากฝั่งเรา อุ้ยเอา โอ้โหไอตัวแทงตีเจ็บกว่า โอ้ชีวิตลำบาก เอาไว้อันตีมา เรียบร้อยอะตัวโจมตีฝั่งนั้น ตอนนี้เหลือตัวแท้งกับตัวฮิวโอ้ตัวแท้งแอดไปละหนึ่ง เหลือแม่ชีตัวแท้ง อ่ะรับไว้ ตีตัวฮิวก่อนนี่ แสบ ฮิวอีกเต็มหลอด ต้องรออันตีใหม่อ่ะ ยังไงดีวะเนี่ยคิดก่อน ตีไป เริ่มตื้อแล้ว อันตีอีก3 turn เดี๋ยวก็ฮิวอีกอะ ยัดเข้าไป โอ้โหโอ้โห อภินิหารแรง โอ้โห มายังอยู่ก็ดิ้นต่อเว้ย เอาเรียบร้อยแล้วตัวฮิวแอด ไม่เหลือตัวฮิวแล้วนะ มาเป็นไงเป็นกันวะ อันตีมาเปิดเลย ป้าบ ไม่ตาย หิวไหมไม่หิวอ่ะอุ้ย ขอบใจมากมัดซัดเข้าไป เอาไปเรียบร้อย มา2 ลุม 1ได้เสียวแล้วมา จะรอดยังไงเนี่ย <laughs> แม่ชีไปนี่จบเลยนะ เอาเรียบร้อยแม่ชี เอาอันตีมาพอดีเสร็จครับเรียบร้อย หอชั้น40อะทำสำเร็จนะแอด โอ้โห ลากเลือด แต่คุ้มค่าฮะ ใจสู้ ชั้น41แอดลองไปสู้ละไม่ผ่านนะฮะคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ละกันสวัสดีครับ